สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube อ่านิดพาไปนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนไตรเทพค่ะ วันนี้อยู่ข้างๆคือคุณนายนะคะ
ครับผม
สวนไตรเทพเป็นผู้ที่สร้างสวนแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่นายเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าสวนไตรเทพอ่าสร้างมาจากแรงบันดาลใจอะไรบ้างยังไง
อ่าครับผมก่อนอื่นเริ่มแรกก็คือปกติอาอาชีพหลังจะเป็นงานพวกรับสร้างแลนด์มาร์คอ่าสร้างโน่นสร้างนี่ที่เขาจ้างมาทำพวกคิงคองตัวใหญ่ๆนั่นแหละแต่ว่าเป็นคนที่ชอบจินตนาการนะเวลาเวลาไปสร้างแลนด์มาร์คเราจะมีจินตนาการแปลกๆ
อืม
แต่ด้วยความจินตนาการบ่อยๆมันทำให้เราหลุดนิดนึงเลยอยากสร้างแลนด์มาร์คเป็นของตัวเองแต่ว่าแลนด์มาร์คที่อยากทำคือไม่อยากให้มันเหมือนใครเลยสร้าง story ขึ้นมาใหม่เองทั้งหมดครับสวนไตรเทพก็มาจากชื่อผมมันจะมีความหมายว่าสามเทพคำว่าสามเทพก็เอามาเป็นสวนไตรเทพก็คือจุดเริ่มต้นมาจากสามเทพเจ้าอ่าเราตั้งเป็นชื่อเรื่องขึ้นมาอ่าคือสวนไตรเทพมันจะเป็นสวนขนาดใหญ่ในยุคที่ก่อนยังไม่มีเทพเจ้าองค์ใดในโลกมันจะมีแค่สามองค์สามองค์นี้คือเนรมิตทุกอย่างขึ้นมาภูเขาแม่น้ำต้นไม้อ่าสัตว์ต่างๆสัตว์ประหลาดมนุษย์หินมนุษย์ไม้ทุกๆอย่างครับสิ่งมีชีวิตอ่าแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาจากพวกอะไรล่ะด้านมืดอ่าพวก
อืม
อืม
พ่อมดพวกอสุรกายสัตว์ประหลาดต่างๆครับในสวนมันจะมีสิ่งมีชีวิตต่างๆเป็นแบบประมาณนี้แหละครับผมแต่ว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเทพเจ้าทั้งสามนี้ต้องการจะพักผ่อนคล้ายๆว่าเบื่อหน่ายกับการดูแลทุกสรรพสิ่งอ่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ใช้เวลาตัวเองแบบพักผ่อนตัวเองโดยการจำศีลอยู่บนยอดเขาเทพเจ้าอ่าเป็นเวลาประมาณหนึ่งล้านสองแสนปีจนช่วงหนึ่งที่ท่านตื่นขึ้นมาท่านพบว่าอ่าสิ่งที่ท่านสร้างทั้งหมดเนี่ยช่วงท่านไม่อยู่นี่มันเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นฆ่าฟันกันมีความวุ่นวายมากมายอ่าเมื่อท่านตื่นขึ้นมาเลยไม่พอใจก็เลยสาปทุกอย่างให้เป็นหินอ่า
อืม
มันก็เลยเป็นอ่ะมันอันนี้เป็นต้นไม้ก็กลายเป็นหินคือทุกอย่างเป็นหินหมดทุกอย่างครับ
อืม อืม
อ๋อแล้วก็มาเหมือนมาพักที่สวนไตรเทพแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็เอาตัวละครเหล่านั้นมาสร้างลงในสวน
อ๋อ
ทั้งหมดครับ
อืม
อย่างตัวนี้ชื่อบ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้นี่จะเป็นตัวที่เฝ้าประตูทางขึ้นเขาที่จะไปที่จำศีลของเทพเจ้าใครจะขึ้นไปก่อกวนรบกวนขณะที่ท่านหลับไม่ได้ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันครับผม
อืมตัวนี้ชื่อนาจังนะคะ
เป็นสัตว์เลี้ยงของแบ็กเดสเป็นพาหนะ
อ๋อเป็นพาหนะของแบ็คเดธ
ครับผม
เรามารู้จักตัวนี้กันนะคะพี่นาย
อ่าตัวนี้ชื่อแคสนะครับผมอ่าแคสนี่หมายถึงพุ่งชนครับ พลังเขาคือเวลาเขาจะมีคู่ต่อสู้เขาจะม้วนตัวกลมๆแล้วก็จะพุ่งชนคู่ต่อสู้เขาแคสนี่เกิดจากพ่อมดสร้างขึ้นมานะครับผมพ่อมดตัวนี้สร้างแคสกับอีกตัวหนึ่งคือสเปียร์ครับอยู่ฝั่งนู้น สร้างขึ้นมาสองตัวเพื่อเป็นบริวารของตัวเอง แต่ด้วยความที่แคสนี่ไปตกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้า แคสจึงคลายจากมนต์ของพ่อมดและเป็นอิสระจากพันธนาการพ่อมด ส่วนนิสัยของแคสนี่คืออยู่กับคนดีก็จะเป็นคนดี ถ้าอยู่กับตัวร้ายก็จะร้ายเพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะอ่ะสมองเขาอาจจะน้อยหน่อย
อืม
แต่นิสัยอย่างหนึ่งคือเขาชอบเล่นกับเด็ก นิสัยเขาจะเหมือนเด็กนิดนึงครับแคส
อ๋อ ความน่ารักของเขาก็จะเหมือนเด็กแต่
ความน่ารักครับ
ตัวนี้คือที่นายจินตนาการคืออยู่ในโลกของพ่อมด
ว่า
ครับ
ใช่ไหม
อืม
เป็นตัวที่พ่อมดสร้างขึ้นครับ
อืม
ง่ายต่อการชักจูงคือแคส
อ๋อ
อย่างตัวนี้ชื่อฟาริสนะครับผม ฟาริสจะเป็นต้นไม้ยุคแรกๆที่ที่เทพเจ้าทั้งสามสร้างขึ้น คือหมายถึงว่าเป็นต้นไม้ช่วงต้นแรกๆอ่า
อืม
ฟาริสจะมีพลังพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถบังคับทุกอย่างที่เป็นไม้ได้ อ่า สมมติว่าเรามีอย่างต้นไม้ตัวอื่นจะมาอยู่ใกล้ฟาริสเขาจะบังคับให้ทำนู่นทำนี่ได้เหมือนสะกดจิตครับ
อืมค่ะ
อ่า
เขาเป็นเทพแห่งไม้เนาะ
ส่วน ครับผม เขาจะมีจุดแข็งอย่างหนึ่งคือเป็น เป็นเป็นตัวไอ้ต้นไม้ที่ฆ่าไม่ตาย ฆ่าไม่ตายเพราะว่าฟาริสจะไม่มีหัวใจอยู่ในตัวของตัวเอง
อืม
เขาจะซ่อนหัวใจไว้ในในอีกร่างหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน
อ๋อ อืม อ๋อ
แต่ถ้าจะฆ่าฟาริสได้คือต้องหาหัวใจเขาให้เจอ
อ๋อ
ถึงจะฆ่าฟาริสได้ อ๋อตัวนี้คือแอรอนครับ
แอรอนค่ะ
แอรอนจะเป็นต้นไม้ลักษณะเหมือน อ่า เหมือนคนแก่นะหลังค่อมเป็นท่านผู้เฒ่า แต่แอรอนจะเป็นลักษณะเป็น
อืม
นักพยากรณ์แห่งป่าครับ อ่า ใครอยากรู้อะไรต้องมาหาแอรอน
อืม
แต่ว่าแอรอนนี้ ถ้าใครจะให้เขาช่วยเรื่องทำนายต้องมีสิ่งบรรณาการแลกเปลี่ยน อ่า เขาจะชอบหนึ่งอาวุธวิเศษครับ อ่า เราจะมีอาวุธวิเศษอะไรมาแลกเปลี่ยนเขา
อืม
ถ้าเขาพอใจเขาจะทำนายให้ แต่ถ้าไม่มีเราต้องแลกด้วยชีวิตของคนที่เรารัก
อืม
อาจจะเป็นแฟนหรือเป็น
อืม ค่ะ
ลูกเมียญาติพี่น้องเพื่อน
คือต้องเป็นของที่มีค่า
ของที่มีค่าครับผม เขาถึงจะยอมที่จะทำนายให้เรา
อื ม
ตัวนี้ชื่อลีโอดอร์ครับ
ลีโอดอร์
อันนี้ถ้านับจากฟาริสแล้วเป็นต้นตัวแรก ตัวแรกจริงๆคือตัวนี้ อ่า
อืม
คือเกิดเป็นต้นแรก
ต้นแรก
ไม่ใช่แค่ยุคแรกแต่เป็นแต่เป็นต้นแรกเลยครับผม
ค่ะ
เลโอดอร์เป็นต้นไม้ที่แบบคล้ายๆว่าจะ เขาจะไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใคร ชอบอยู่แบบสมถะ แต่ไอเลโอดอร์จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ เขาจะมีพลังวัดในตัวสูง
อืม
สมมติว่าต้นต้นไหนก็ช่างที่แบบ กำลังบาดเจ็บหรือจะจะตายจะจะต้องมาขอพลังจากลีโอดอร์แต่ดูตัวนี้ครับดูหน้าตาแล้วรู้สึกยังไงครับ <laughs> อันนี้เขาจะเป็นแบบร้ายยิ่งกว่าร้าย คือผู้ก่อการร้ายทุกตัว จะต้องเมื่อที่เราจะทำการใหญ่หรือว่าคิดสิ่งที่ชั่วร้ายจะมาปรึกษาไอ้ตัวนี้ <laughs> เหมือนผู้อยู่เบื้องหลังอ่าด้วยความแต่ก่อนเขาเป็นนักรบอ่านักรบคนสำคัญของพระเจ้า แต่ว่าด้วยเขาทำผิดเขาโดนตัดอ่ะเขาจะไม่มีแขนมีอะไรนะครับตัวนี้
อืม
แต่ว่าเขามีมันสมองที่เป็นเลิศ
อืม
ถึงเขาจะไม่มีอวัยวะ แต่เขาก็ยังมีความสำคัญกับเหล่าร้ายทุกตัว
เปรียบได้แล้วก็เหมือนกุนซือ
ในการ เออเหมือนกุนซือของเหล่าร้าย
อ่ากุนซือของเราละ
เขาคิดแผนได้แบบเร็วที่สุดคือเขา <laughs> สองตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนนักล่าค่าหัวอยู่ในป่าครับ
ค่ะ
อ่าครับสองตัวนี้จะเป็นนักล่าค่าหัวในป่าเขาจะเป็นคนนี้เป็นพี่คนนั้นเป็นน้อง อันนี้เขาถือดาบไว้แล้วเขาเรียกว่าดาบตะวันฉาย วิธีใช้เขาจะ
อืม
เวลาเขาจะมีแสงอาทิตย์ใช่ไหมล่ะเขาจะชูดาบขึ้นดาบมันจะดูดพลังจากแสงอาทิตย์แล้วเขา
ค่ะ อืม อืม
ฟันเมื่อฟันครั้งหนึ่งคือรัศมีของดาบยาวประมาณสองกิโลเมตรนี่ครับดาบนี้ครับอ่า
โอ้ค่ะ ตะวันฉายนะคะ
ครับผม
กลางคืนก็จะหมดฤทธิ์
ถ้ากลางคืนดาบเขาจะหมดฤทธิ์ครับคือใช้ได้นิดหน่อยถ้าพลังอยู่ในตัวดาบหมดเขาก็จะหมด
อืม อ๋อถ้าเจอแสง คือถ้ามีแสง
ถ้ามีแสงมีพลังครับ
เขาก็จะ เขาก็จะมีพลัง แต่ถ้าแสงหมดเดือนมืด เขาก็จะไม่มี โอ้ ตัวนี้
อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นน้องของของตัวนั้นครับผมอ่า
ตัวน้องก็ร้ายไม่เบานะคะนี่
ตัวนี้จะร้ายคือจะจะต่างจากพี่นิดนึงอันนี้จะมีพลังในตอนกลางคืน
อืม
ชอบแบบซุ่มโจมตีมีความรวดเร็ว ไปมาไร้ร่องรอยไร้เสียงอ่าตัวนี้ครับเหมือนนักฆ่าไอในปัจจุบันนะครับที่แบบ
อ๋อ อืม
คล้ายๆพวกนินจานะไอตัวนี้จะเร็วครับ
อ๋อ
Black Death Black Death เมื่อสูบวิญญาณมามันคือ
ก็ดู
Black Death เขาจะมีพลังวิญญาณที่แบบเขาเรียกว่าบรรจุอยู่ในตัว แต่ว่ามันจะมีในระดับหนึ่งมันบรรจุไม่ได้หมด มันจะเป็นเหมือนอะไรเลยที่ที่เก็บวิญญาณของเก็บพลังงานนะถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันก็อาจจะเป็นแบตแบตเตอรี่เนาะ
อืม ค่ะ
เขาจะเก็บวิญญาณมาไว้ในศิลาดูดวิญญาณนี่ครับเป็นศิลาดูดวิญญาณ
อ่า เป็นศิลาดูดวิญญาณ
มันจะมีรูปหน้าตาของนักรบอะไรต่างๆนะครับเขาจะเก็บไว้ในศิลาดูดวิญญาณ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่นายนะคะ เจ้าของสวนไตรเทพเล่าให้ฟังว่าอ่าลานผู้พิทักษ์ของเราแรงบันดาลใจเป็นยังไงมาจากอะไรบ้าง ตัวข้างหลังคืออะไรคะพี่นาย
อ๋อแนะนำก็สามตัวนะครับผมเนี่ยจะมีป้ายที่คออันชื่ออีลิก อันนี้ไอวาไอเว่นครับสามตัวทั้งสามตัวนี้จะเป็นทหารในกองทัพของเทพเจ้าในยุคสงครามเทพเจ้า แต่ว่าด้วยทั้งสามนี้ได้หนีสงครามในช่วงสงครามเทพเจ้าที่มีเกิดการเกิดสงครามขึ้น คือเขาหนีไปไปกับคนรักอ่าคือด้วยความห่วงคนรักว่าจะเกิดอันตรายจากสงคราม ก็เลยทิ้งทัพตัวเองพาคนรักหนีไป พอพอเทพเจ้าล่วงรู้ จึงมีความโกรธแค้นอ่ะคิดว่าสองคนนี้เห็นความรักสำคัญกว่าอะไรหน้าที่เอ่อหน้าที่ก็เลยสาปสองไอ้สามคนนี้ให้เป็นหิน
ภาระหน้าที่
แล้วก็เพิ่มเพิ่มโทษเข้าไปคือให้แบกหินน้ำตก
อ๋อ
แบกธรรมดาเราต้องมีน้ำอีก
อืม
แล้วเทพเจ้าทั้งสามยังสาปบอกไอ้บอกบอกอีกแล้วว่าเออถ้าจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อ มีความรักแท้หรือมีผู้มีรักแท้มาสารภาพรักต่อหน้าพวกเขา แล้วก็ต้องมากเพียงพอให้เทพเจ้ารู้ว่าไอ้ความรักมันสำคัญจริงๆนะ ถึงจะปลดปล่อยคำสาปให้ทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
อ่า ผู้ที่มาเที่ยวถ้าอยากช่วยเขาให้สมหวังพ้นคำสาปก็พาคู่รักครับมาถ่ายรูปกันอยู่ตรงหน้าเขา เพื่อให้เทพเจ้าเห็นความสำคัญของความรัก
ค่ะ อืม
และช่วยปลดปล่อยเขา
เน้นตรงนี้เลยนะคะ พาคู่รักมาถ่ายรูปตรงข้างหน้า
<laughs> ถ้าไม่รักกันอย่ามาถ่ายตรงนี้นะครับ
โอ้ ถ้าไม่รักกันอย่ามาถ่ายนะคะ แต่ถ้ารักกันก็คือจะสมหวัง
ใช่ครับผม
ค่ะ
เออเปิดวันไหนนะคะพี่นาย
ก็เบื้องต้นก็จะตุลาคมอาจจะประมาณหนึ่งตุลาช่วงนี้ครับผม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมจะ
ถ้าถ้าไม่เสร็จทุกอย่างก็น่าคือน่าจะเที่ยวได้อยู่ครับผมหนึ่งตุลาคมเข้ามาเที่ยวได้ครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียบร้อยหมดแล้วอืมค่ะ
อ่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือนิดหน่อยครับ ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่า ลานห้าผู้พิทักษ์นะคะ เดี๋ยวให้พี่ไตรเทพ อ่า แนะนำห้าตัวนี้นิดหน่อยแล้วกันค่ะ
อ่าครับผมไอ้ทั้งห้าตัวนี้ก็คือแนะนำว่าเป็นเรียกรวมๆว่าห้าผู้พิทักษ์นะครับ เขาจะอยู่ด้านลึกสุดของสวนไตรเทพอ่า ห้าผู้พิทักษ์มีหน้าที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรพิทักษ์รักษามันจะมีไอ้ตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นไอ้ขุมพลังงาน จะเป็นเหมือนไอ้ของวิเศษ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม้หรือมนุษย์หินตัวตัวไหนได้ไปครอบครองก็จะมีเขาเรียกว่ามีอิทธิฤทธิ์มีพลังงานมากขึ้น
อันนี้
ครับ
เราไว้ให้ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์นะคะ
นี่นะครับ อันนี้อันนี้ยังเป็นเหล็กอยู่ครับ
เดือนตุลาเดี๋ยว เดือนตุลาเดี๋ยวจะเห็นแน่นอน
เดี๋ยวตุลาก็จะรู้ว่าเป็นอะไร
แต่ห้าผู้พิทักษ์ห้าตัวตัวใหญ่ๆนี่ก็ตื่นเต้นมากแล้วค่ะ
ตอนนี้ ครับผม ถ้า ถ้าทำอันนี้จริงครับเวลาใครมา มายกอะไรพวกไอ้พลังงานนะไอ้ไอ้ขุมพลังงานตัวนี้ไป อันนี้จะเป็นกลไกครับข้างล่างจะเป็นกลไก ทำให้ดูเหมือนกลไกว่าเมื่อเรายกอันนี้ขึ้นอ่ะตัวผู้พิทักษ์มันจะขยับได้ แต่แต่ในความรู้สึกนะครับแต่ว่าของจริงไม่ได้ขยับแต่ให้รู้สึกว่าเป็นประมาณนั้น
อืม น้องชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเลียว ชอบตัวไหนชอบตัวไหนนะคะผู้พิทักษ์ ชอบหุ่นไล่กา
ขอบคุณเลยครับ
อ๋อชอบหุ่นไล่กา เนี่ยจินตนาการของเด็ก <laughs> ก็เป็นหุ่นไล่กา ขอให้พี่ไตรเทพแนะนำอ่าสถานที่ในร้านที่ตั้งร้านกาแฟนะคะคร่าวๆให้ อ่าผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับผมที่ร้านนี่ก็จะมีมีกาแฟนะครับผมพวกชากาแฟแล้วพวกชานมไข่มุกอ่ามีไอศกรีม แล้วก็แล้วก็จะมีพวกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายครับผมจะเป็นอาหารประเภทนี้แหละครับผมเปิดคือเก้าโมงเช้าครับผมแล้วก็ปิดสิบเจ็ดนาฬิกาครับผม
อืม ค่ะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยใช่ไหมคะ
ทุกวันครับผมสวนไตรเทพคือคือความจริงเราเพิ่งสร้างใหม่ครับบางทีเรากดหาอาจจะไม่เจอนะครับผมลองกดชื่อหมู่บ้านนะครับผมว่า บ้านโนนจิกครับผม
ค่ะ ให้มา
ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับผมเมื่อมาถึงหมู่บ้านนี้ก็จะรู้จักสวนไตรเทพเองครับผม หรือติดต่อที่อ่า ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ครับผม หรือจะศึกษาในเพจก็ได้ครับผม เพจสวนไตรเทพ ไตรเทพดรีมฟอเรสต์ครับผม
อืม
ส่วนค่าบัตรอ่าช่วงนี้โควิดนะครับผม คือปกติเราจะคิดเด็ก ห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท แต่ว่าช่วงนี้เป็นต้นไปคือจะคิดราคาเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไอ้กลุ่มพวกหนอนพิษครับ ไอ้หนอนพิษเขาจะลักษณะจะเป็นอะไร เหมือนต้นไม้เหมือนว่านนะครับเขาจะมีลูกตาแล้วก็มีเขี้ยว
อืม
เขาจะกินสัตว์ทุกอย่างแล้วกินอะไรหรือว่าจะเป็นพวกคนสิ่งที่มีเลือดเนื้อมีชีวิตครับเป็นอาหาร
อืม
เขาจะอาศัยตัวอยู่ตามป่าที่เป็นพวกไอ้ป่าทึบอ่า
ป่าทึบ
ครับผม ลักษณะเป็นตัวร้าย
อืม เรามาถึงโซนแห่งความน่ารักนะคะ
จ้ะ
ตรงนี้จะเป็นอะไรตะมุตะมิมากเลย
อ่า
อ่าบริเวณนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้าเลย ถ้าเข้าสวนไตรเทพมาก็ ฝั่งขวาจะมองเห็นเป็นค้อนนะคะ แล้วฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัวการ์ตูนสีสดใสนี่นะคะ เดี๋ยวพี่ไตรเทพแนะนำหน่อยค่ะว่าตัวการ์ตูนคืออะไรบ้างค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวบอบับครับผม หรือว่าบางบางคนก็เรียกตัวบับบี้ก็ได้มันจะเรียกได้ทั้งสองตัว ตัวนี้จะเป็นต้นไม้ลักษณะอ้วน แต่ว่ามีสีสันแปลกๆอ่าสีสันสวยงามกว่าทุกตัว
อืม
ต้นบับบี้หรือต้นบอบับนี่มันสามารถที่จะเปลี่ยนสีตัวเองได้ตามที่แบบ ตามต้องการนะครับ ต้องการสีสด ต้องการสีไม่สดคือเขาทำได้ แต่พวกนี้ชอบกินอะไรหวานๆนะ
กินขนมหวาน
เป็นต้นไม้ที่ชอบกินตลอดเวลา กินได้ทั้งวัน สังเกตครับเขาจะมี <laughs> มีอะไร
โอ้
ไอ้มีอุปกรณ์กินตลอดเวลาของเขา
ค่ะ
เวลาเรามาเชลฟี่เขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งอ่ะนั่งตรงนี้
นิสัยเป็นไงคะตัวบอบับ
นิสัยดี ตัวนี้พวกนิสัยดีน่ารัก
นิสัยดีนิสัยแบบเด็กเนาะ
เป็นเป็นมิตรกับทุกคนที่ผ่านเขา
อ๋อ
ร่าเริง
ร่าเริงใช่ไหมลูก
จากแก้
ครับผมอย่างไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าค้อนไตรเทพนะครับผมอ่าลักษณะมันจะอ่ะผมเคยดูไอ้หนังหนังทอเนาะ คือเราชอบในรูปทรงของของของค้อนทอนิดนึง แต่เราอยากทำบ้าง แต่ว่าเรากลัวมันจะไปเหมือนของเขา เราก็เปลี่ยนลวดลายนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อยหลายๆอย่างครับผมอันนี้เป็นค้อนไตรเทพ เวลาค้อนนี่มันตกลงมามันจะมีพลังกัมมันตภาพรังสีพวก รังสีต่างๆอ่า ข้างๆก็จะเป็นพวกเต่าเต่าพวกนี้เขาเรียกว่าเต่ากาแล็กซี่ครับ มันอยู่ในจักรวาล มันจะกินพลังงานพวกนี้ครับผม ทุกครั้งที่จะมีค้อนไปตกที่ไหนเต่าพวกนี้ก็จะมาลุมอยู่ข้างๆ ความเจริญเติบโตของเต่าที่มันตัวโตๆนี่คือมันกินพลังงานจากค้อนครับผม
อืม ค่ะ ถามน้องหนิงนะคะว่า หลังจากที่เรามาที่สวนไตรเทพแห่งนี้นะคะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ เล่าความรู้สึกนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นกับฝีมือของพี่ไตรเทพนะคะ ในจินตนาการพี่ไตรเทพคือ อ่า ความรู้สึกที่เราเดินเข้ามา เหมือนได้ย้อนกลับไปวัยเด็ก มีสวน มีตัวการ์ตูนต่างๆในจินตนาการ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันโอกาสหน้าค่ะ